มาค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆดูเอวกางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้นะคะก็คือสะโพกเอวพอดี แต่ ช่วงด้านบนเขาจะเหลือ เพราะว่าเขาเป็นกางเกงขอบใหญ่นะคะ การที่จะทำกางเกงขอบสูงๆแบบนี้มันควรจะเป็นกางเกงที่เป็นขอบโค้ง แต่อันนี้มันจะเป็นงานแฟชั่นขอบมันก็จะตรงๆ เราจะมาทำการวาด ช่วง ด้านข้างนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บ ให้มันแนบกับช่วงเอวของลูกค้านะคะ เลาะด้ายออกให้หมดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นด้ายสีขาว ถ้าต่อมันจะขี้เหร่ เราก็จะต้องมารื้อขอบด้านข้างออกนะคะ แล้วก็เลาะด้ายออกให้หมด จากนั้นเราจะมาทำการ เก็บนะคะ การเก็บตรงนี้เราจะเก็บช่วงด้านบน ให้มันใหญ่ แล้วก็เบี่ยงลงมาหาตรง รอยต่อของ เอตัวกางเกงกับเอวด้านล่างนะคะ ทำเหมือนการตีเกล็ดนะคะ การที่จะทำอย่างนี้ได้ เอวลูกค้าจะต้อง แบบหลวมนะคะ แล้วก็สะโพกเต็ม มันถึงจะทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเต็มแน่นไปหมด อันนี้ทำไม่ได้นะคะ ก็คืออาจจะต้องขยายช่วงสะโพกออกนะคะ ราคางานแก้ก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือจะเอาเท่าไหร่ก็ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่เราอยู่นะคะว่าเขตไหนเขาคิดราคากันประมาณไหนนะคะ ขอบเขาก็จะมีขอบด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็เย็บปัดตะเข็บให้ถูกทางนะคะ ตะเข็บก็ปัดไปด้านหลัง ของตัวกางเกงนะคะ อีกข้างหนึ่งก็จับเหมือนกันนะคะ มันจะคล้ายๆการตีเกล็ดนะคะ แต่เป็นตีระยะสั้นๆ ให้เบี่ยงลงมาหาช่วง สะโพกนะคะ โดยปกติแล้วขอบเอวที่เป็นเอวสูง สองนิ้ว สองนิ้วกว่าแบบนี้นะคะ มันจะต้องเป็น เออขอบโค้งที่เป็นสองชิ้น แต่อันนี้มันจะเป็นลักษณะขอบตรงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้เขาโค้งเราก็จะต้องตีในลักษณะนี้นะคะ กัดเข็มหมุดให้ตรงตะเข็บนะคะ งานก็จะออกมาสวย จากนั้นเราก็จะมาทับคิ้ว การทับคิ้วนี้นะคะ ฝีเข็มอะไรก็ให้ออกมาเหมือนเดิม เพราะว่าด้ายที่เขาใช้เป็นด้ายตัดสีกันนะคะ เพราะฉะนั้นฝีเข็มก็จะต้องค่อนข้างที่จะสวยนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เราใช้ด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่เนี่ย เข็มที่เราใช้อะถ้าเย็บผ้ายีนหรือว่าผ้าทั่วไปนะคะ เข็มที่เราใช้เราจะใช้เบอร์สิบสี่ ถ้าได้ใช้ด้ายยีนเส้นใหญ่บนล่างเราก็จะต้องหมุนด้านบนให้มันแน่นนิดหนึ่งนะคะ ออกมาเราก็จะได้ความโค้งของขอบเอวแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราวัดตรงด้านบนตรงเนี้ยนะคะ มันจะต้องได้เอวของคนใส่นะคะ ออกมาพอดีสวยงาม เสร็จเรียบร้อย